เกียรติศักดิ์
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเส้นทางเกียรติศักดิ์รายการที่นำเสนอเกี่ยวกับเกียรติภูมิสุภาพบุรุษเตรียมทหาร การที่นักเรียนใหม่จะได้สวมเครื่องแบบนักเรียนเตรียมทหารอย่างสมบูรณ์นั้น พวกเขาต้องผ่านอะไรหลายอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นการฝึกหนักรวมถึงระเบียบวินัยที่เคร่งครัด เพื่อบ่มเพาะจิตวิญญาณและคุณลักษณะที่ดีของนักเรียนเตรียมทหาร ดังนั้นครับผมจะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูว่า พวกเขากว่าจะได้สวมเครื่องแบบที่สมบูรณ์นั้น ต้องผ่านอะไรกันมาบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
นักเรียนเตรียมทหารใหม่ซึ่งเป็นพลเรือนมาก่อน จะต้องถูกปรับสภาพให้เป็นทหาร โดยการปรับสภาพนั้นจะมีระยะเวลา สิบหก สัปดาห์เพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่นักเรียนทหาร นักเรียนเตรียมทหารใหม่ที่อยู่ระหว่างการปรับสภาพ นอกจากการเรียนหนังสือและทำความคุ้นเคยกับเพื่อนแล้ว ยังต้องใช้ชีวิตอยู่ในกฎระเบียบของโรงเรียนตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อให้นักเรียนเตรียมทหารใหม่เป็นนักเรียนทหารอย่างแท้จริง โดยการปรับสภาพนักเรียนใหม่จะอยู่ในความดูแลของรุ่นพี่ และทหารตำรวจบังคับบัญชา ซึ่งจะอบรมสั่งสอนเรื่องวินัยอุปนิสัย และอุดมการณ์ของโรงเรียนเตรียมทหาร พวกเขาจะถูกฝึกแบบค่อยเป็นค่อยไป จากเบาไปหาหนักเพื่อให้เข้าใจระบบระเบียบของทหารและตำรวจ ในระหว่างนี้นักเรียนเตรียมทหารใหม่จะยังไม่ได้รับการยอมรับจากรุ่นพี่ ซึ่งยังไม่ถือว่าเป็นนักเรียนเตรียมทหารอย่างเต็มตัว ฉะนั้นจะต้องพิสูจน์ตัวเองให้รุ่นพี่และนายทหารนายตำรวจบังคับบัญชาเห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจ และผ่านบททดสอบต่างๆ ทั้งเรื่องระเบียบวินัย คุณลักษณะทั้ง ห้า ด้านของนักเรียนเตรียมทหาร ตามมาตรฐานของโรงเรียนเตรียมทหารครับ
การที่เข้ามาเป็นนักเรียนเตรียมทหารนั้น เมื่อเข้าสู่สังคมทหารจำเป็นที่ต้องมีการปรับสภาพ การเปลี่ยนแปลง จากสังคม ที่เป็นเด็กมัธยมธรรมดา มาเป็นเด็กมัธยมที่เป็นทหารในอนาคตนะครับ ก็คือ เอ เอ เอฟ เอ พี ที่เป็นตัวย่อของโรงเรียนเนี่ยนะครับ ตัวแรก A ก็คือ adaptability ก็คือการปรับปรับตัวจากบุคคลพลเรือนธรรมดามาเป็นนักเรียนทหารนะครับ อันนี้ต้องเรียนรู้เรื่องธรรมเนียมทหารแบบธรรมเนียม การปรับปรุงบุคลิกภาพต่างๆ ให้มีความสง่างาม สอง ก็คือ form form นี่คือลักษณะของทางทหาร สาม ก็คือ active นักเรียนจะได้รับการปลูกฝัง ให้มีความกระตือรือร้นนะครับ ใส่ใจที่ปฏิบัติตามคำสั่ง สี่ ก็คือตัว P เนี่ย professional มันจะต้องเรียนรู้ถึงจิตวิญญาณของความเป็นทหารตำรวจเนี่ย สิ่งเหล่านี้นะฮะมันจะถูกปลูกฝังเข้าไปทีละนิดทีละนิด ให้เขาเกิดจิตสำนึก แล้วก็เรียนรู้ไปในเวลาเดียวกัน ส่วนตัวสุดท้าย S ก็คือ senior ก็คือระบบพี่น้องเนี่ยแหละ การดูแลซึ่งกันและกัน ความเป็นพี่เป็นน้อง ซึ่งมันไม่ได้ส่งผลแค่ในโรงเรียนนะครับ การทำงานในอนาคตเราต้องพึ่งพากัน ความสัมพันธ์ทั้งหมดเหล่านี้มันถูกหล่อหลอม เพื่อเตรียมให้นักเรียนมีความพร้อมที่จะได้เรียนรู้ ในขั้นสูงๆขึ้นไปในเรื่องของความเป็นมืออาชีพของนายทหารนายตำรวจในอนาคตครับ
พิธีแต่งเครื่องแบบนั้นเป็นพิธีที่สำคัญต่อนักเรียนเตรียมทหารใหม่ชั้นปีที่หนึ่งซึ่งเป็นการบ่งบอกว่าพวกเขาเหล่านั้นได้เป็นที่ยอมรับของรุ่นพี่และนายทหารนายตำรวจบังคับบัญชาเพราะนักเรียนเตรียมทหารใหม่มีบุคลิกลักษณะที่พร้อมเข้าสู่ระเบียบวินัยเหมาะสมที่จะแต่งเครื่องแบบของนักเรียนเตรียมทหารพิธีแต่งเครื่องแบบนั้นผู้บัญชาการโรงเรียนเตรียมทหารพร้อมทั้งนายทหารชั้นผู้ใหญ่ของโรงเรียนจะเป็นผู้ประดับเครื่องหมายให้กับนักเรียนเตรียมทหารซึ่งเป็นเกียรติแก่นักเรียนเตรียมทหารชั้นปีที่หนึ่งอย่างยิ่งเมื่อนักเรียนเตรียมทหารชั้นปีที่หนึ่งได้แต่งเครื่องแบบอันทรงเกียรตินี้แล้วจึงมีความภาคภูมิใจในเกียรติยศและศักดิ์ศรีความเป็นเตรียมทหารเมื่อแต่งเครื่องแบบไปที่ใดนอกโรงเรียนให้ระลึกเสมอว่าเราคือภาพสะท้อนของโรงเรียนเตรียมทหารที่มีประวัติอันยาวนาน
คุณผู้ชมครับและกว่าจะได้แต่งเครื่องแบบนักเรียนเตรียมทหารนั้นพวกเขาต้องผ่านการฝึกทั้งเรื่องของร่างกายระเบียบวินัยและคุณลักษณะที่ดีของการเป็นนักเรียนเตรียมทหารหลังจากนั้นครับก็จะเข้าสู่พิธีแต่งเครื่องแบบเพื่อแสดงเห็นว่าพวกเขาพร้อมแล้วที่จะเป็นนักเรียนเตรียมทหารที่สมบูรณ์เพราะฉะนั้นครับผมพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับเครื่องแบบอันทรงเกียรติและสัญลักษณ์ต่างๆบนเครื่องแบบครับว่าแต่ละอย่างนั้นมีความหมายว่าอย่างไรครับ
เมื่อผ่านบททดสอบและได้รับการยอมรับแล้วนักเรียนเตรียมทหารจะได้รับการเข้าร่วมพิธีแต่งเครื่องแบบซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการได้เป็นนักเรียนเตรียมทหารอย่างเต็มภาคภูมิโดยเครื่องแบบจะเป็นเครื่องแบบนักเรียนเตรียมทหารชุดต่างๆนั้นซึ่งเป็นเครื่องแบบที่มีเกียรติโดยพื้นฐานการออกแบบมีความหมายที่แสดงถึงความสามัคคีทั้งสามเหล่าทัพหมวกสีฟ้าเหมือนกองทัพอากาศเสื้อสีขาวเปรียบเสมือนกองทัพเรือ กางเกงสีเขียวเปรียบเสมือนกองทัพบกซึ่งแต่ละชุดนั้นจะมีความเหมาะสมกับโอกาสต่างๆได้แก่ หนึ่ง ชุดพละศึกษาใช้ในการเรียนวิชาพละศึกษาและออกกำลังกายต่างๆภายในโรงเรียน สอง ชุดลำลองใช้ในการปฏิบัติภารกิจในโรงเรียนเตรียมทหาร สาม ชุดศึกษาใช้ในการเรียนหนังสือในชีวิตประจำวันในโรงเรียนเตรียมทหารเท่านั้น สี่ ชุดดูงานใช้ในการออกไปศึกษาดูงานตามภารกิจในสถานที่ต่างๆนอกโรงเรียนเตรียมทหาร ห้า ชุดฝึกใช้ในการเรียนวิชาทหารและการฝึกของวิชาทหารของโรงเรียนเตรียมทหาร หก ชุดวอร์มใช้ในการออกไปแข่งขันกีฬานอกโรงเรียนเตรียมทหาร เจ็ด ชุดปกติใช้ในงานพิธีต่างๆและเป็นชุดที่นักเรียนเตรียมทหารใส่กลับบ้าน และ แปด ชุดพิเศษใช้ในงานพิธีสำคัญต่างๆเช่นพิธีสวมแหวนรุ่นการต้อนรับนายทหารชั้นผู้ใหญ่ ซึ่งชุดพิเศษนั้นเป็นชุดสุดท้ายที่นักเรียนเตรียมทหารจะได้มา นักเรียนต้องผ่านการฝึกฝนขั้นสุดท้าย ถึงจะได้รับเครื่องแบบอันทรงเกียรตินี้ นอกจากชุดแล้วในเครื่องแบบนักเรียนเตรียมทหารนั้น จะต้องมีตราสัญลักษณ์ต่างๆ เพื่อบ่งบอกความเป็นนักเรียนเตรียมทหาร ซึ่งล้วนแต่มีความหมายและมีความสำคัญทั้งสิ้นครับ ได้แก่ตราแผ่นดินหน้าหมวกหม้อตาล ตราแผ่นดินหน้าหมวกหนีบ กระดุมเครื่องแบบชุดพิเศษ หัวเข็มขัด อินทนูนักเรียนเตรียมทหารชั้นปีต่างๆ อินทนูนักเรียนเตรียมทหารชั้นปีต่างๆ ประกอบชุดดูงาน ทั้งชุดเครื่องแบบและเครื่องหมายต่างๆ มีความหมายต่อนักเรียนเตรียมทหารทุกคน ที่กว่าจะได้มาจะต้องผ่านบททดสอบทั้งร่างกายและจิตใจ นักเรียนเตรียมทหารที่สามารถพัฒนาตนเองขึ้นมาเป็นผู้นำและมีผลการเรียนที่ดี จะได้รับการยอมรับและเชิดชูด้วยเครื่องหมายต่างๆ ซึ่งนอกจากความภาคภูมิใจที่มีต่อตนเองแล้ว เครื่องหมายบนเสื้อยังเป็นสิ่งเตือนใจให้นักเรียนเตรียมทหารนั้น รับผิดชอบในความดีและระเบียบวินัย รวมถึงภาพสะท้อนของสุภาพบุรุษเตรียมทหารอีกด้วยครับ
นักเรียนเตรียมทหารนะครับจะเห็นว่าบางเด็กหนุ่มบางหลายคนที่อยากแต่งเครื่องแบบ แต่การได้มาซึ่งเครื่องแบบเนี่ยไม่ได้ได้มาเลยนะครับการแต่งเครื่องแบบของเรียนเตรียมทหารเนี่ยประกอบด้วยพื้นฐานของการออกแบบอยู่ด้วยกันทั้งสามเหล่าทัพ นะครับคือมีลักษณะหมวกเป็นสีฟ้าเหมือนกองทัพอากาศครับลักษณะเสื้อเป็นสีขาวเหมือนกองทัพเรือ กางเกงนะครับเป็นสีกากีแกมเขียวของกองทัพบก เพราะว่าเนื่องจากในการก่อตั้งทีแรกเรารวมเรื่องความสามัคคีของทั้งสามเหล่าในช่วง หลังจากนั้นมาไม่นานนะครับ กรมตำรวจในสมัยนั้นก็ส่งนักเรียนร้อยตำรวจเข้ามาด้วยนะครับเราก็มีการสามัคคีทั้งทั้งสี่เหล่า นะครับเพราะฉะนั้นการแต่งเครื่องแบบของนักเรียนเตรียมทหารเนี่ยพิธีไม่ใช่เรื่องสำคัญ แต่การได้มาซึ่งเครื่องแบบแล้วมากำหนดเป็นพิธีสำคัญกว่าครับกว่าจะมาถึงตรงนี้นั้นนักเรียนเตรียมทหารต้องถูกปรับปรุงสภาพจากความเป็นพลเรือนมาเป็นทหารเป็นทหารก็เปลี่ยนลักษณะท่าทางเขาที่ยังเดินเท้าไม่พร้อมไม่ลักษณะองอาจผึ่งผายยกอก นะเก็บคอเก็บหน้าให้ให้อยู่ในการสำรวมต่างๆหลังจากนั้นอีกประมาณเดือนกว่าๆนะครับรวมแล้วโดยประมาณสิบหกสัปดาห์ประมาณสี่เดือนเขาจะได้รับเครื่องแบบทุกชุดครบเครื่องแบบสุดท้ายก็คือเครื่องแบบชุดพิเศษซึ่งเป็นชุดคล้ายๆชุดทูนิกสีน้ำเงินนะครับจะเป็นเครื่องแบบใหญ่สุดในวันนั้นและเราก็จะรับนักเรียนเตรียมทหารเหล่านั้นอย่างสมบูรณ์แต่งกายได้ทุกเครื่องแบบนะครับเพราะฉะนั้นพิธีกรรมทางเครื่องแบบเนี่ยเป็นเพียงแค่พิธีการนะครับส่วนกระบวนการมากกว่าที่เราเราให้ความสำคัญกว่าเขาจะแต่งเครื่องแบบได้สง่างามเดินไปพบปะผู้คนมีความเป็นสุภาพบุรุษ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเครื่องแบบอันทรงเกียรติของนักเรียนเตรียมทหาร แต่ละเครื่องแบบแต่ละสัญลักษณ์นั้นกว่าจะได้มาไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนใหม่ต้องผ่านหลักสูตร ผ่านมาตรฐานต่างๆ ที่โรงเรียนกำหนด เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมเป็นนายทหารนายตำรวจที่ดีในอนาคต และนี่แหละครับคือโรงเรียนที่สร้างสุภาพบุรุษลูกผู้ชายอย่างแท้จริง รายการเส้นทางเกียรติศักดิ์หมดเวลาแล้วนะครับ คราวหน้าผมและทีมงานจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักเรื่องราวดีๆของนักเรียนเตรียมทหาร แต่ว่าเรื่องราวจะเป็นอะไรนั้นห้ามพลาดนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
เส้นทางเกียรติศักดิ์